วงการเพลงลูกทุ่งไทยเศร้า นักร้องดังเสียชีวิตแล้วค่ะ ข่าวเศร้าของวงการเพลงลูกทุ่งพนมนพพร นักร้องลูกทุ่งชื่อดังเจ้าของบทเพลงลาแล้ว สาวแม่กลอง และอดีตนายกสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทย ได้เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อช่วงเช้าวันที่ผ่านมาในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีค่ะ หลังป่วยเส้นเลือดในสมองแตกมานาน โดยพนมนพพรนั้นมีบทเพลงดังมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฮักสาวขอนแก่น ลาสาวแม่กลอง ใต้เงาอโศก หนุนคอนตังแขน และยังได้เป็นนักจัดรายการวิทยุผู้สร้างภาพยนตร์ที่โด่งดังในอดีตอีกด้วยค่ะ สำหรับพนมนพพรนั้นเป็นชาวอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี และเป็นเจ้าของค่ายเพลงนพพรซิลเวอร์โกลด์ และสร้างนักร้องดังมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นแมงปอชนทิชา บุษบาอธิสถาน สาลีคณิษฐาค่ะ